ลมหายใจแรกที่พ่นออกมา กลายเป็นไอขาว เสียงประตูกระท่อมไม้ไผ่เก่าๆ แง้มออกเอง ทั้งที่เมื่อครู่ลิ่มไม้ยังขัดแน่น คืนนี้มันหนาวกว่าทุกคืนที่เคยเจอมา แสงจันทร์ส่องลอดกิ่งไม้ลงมากระทบพื้นดินเป็นหย่อมๆ เหมือนมีใครเอาไฟฉายส่องหน้าตลอดเวลา เสียงน้ำไหลเอื่อยๆในลำห้วยคลองท่อม ฟังดูใกล้กว่าปกติ กลิ่นดินโคลนชื้นๆลอยมาแตะจมูก ตามมาด้วยกลิ่นสาบแปลกๆที่ไม่คุ้น ฝูงค้างคาวมาแล้ว มันบินวนเหนือผิวน้ำเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ เสียงกระพือปีกถี่รัวเหมือนจังหวะกลองในพิธีกรรมอะไรสักอย่าง เงาของพวกมันทาบทับลงบนผิวน้ำพร้อมกัน อย่าลงมา เสียงกระซิบแผ่วเบา เสียดแทงแก้วหู เหมือนมีใครมายืนข้างหลัง แล้วกระซิบข้างหู อย่าลงมา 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 น้ำในลำห้วยเริ่มกระเพื่อม เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังรออยู่ข้างใต้